สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เอ็นดูฟาร์มรักพาทุกท่านมาเยี่ยมชม โซนปลูกต้นไม้อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น โซนที่เราปลูกต้นไม้นะครับ เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ครบ 1 ปี 1 เดือนกว่านิดๆนะครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าใครได้ติดตาม จะพบว่า เราได้ปลูกต้นไม้โดยที่เราไม่ตัดหญ้านะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราปลูกแล้วเนี่ย เราได้เอาฟางมาห่มนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ครบ ระยะเวลา 1 ปีนะครับ ต้นไม้ก็เริ่มเติบโตตามอายุการของมันนะครับ โดยเฉพาะต้นกระถินเทพานี้โตมากนะครับ ส่วนกล้วยนะครับ ช่วงแรกๆที่เราได้ปลูกนะครับ ไปพร้อมกับ ไม้ ป่าเศรษฐกิจนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตนะครับ ก็พ่อได้ตัดไปหลายเครือแล้วนะครับ จะเห็นว่ายังมีร่องรอย ที่พ่อได้ตัด ไปแล้วนะครับ หลายเครือ นะครับ แล้วช่วง ที่กำลังจะเข้าถึง ช่วงฤดูร้อนนะครับ เราก็เริ่มเอาฟางมาห่มรอบที่2นะครับ นี่นะครับก็คือหลังจากที่ได้เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ยังมีฟางเหลืออยู่ เราก็เลยเอาฟางเนี่ยนะครับ มาคลุมนะครับ นี่นะครับ ก็หลายคนที่ตั้งคำถามว่า อ้าวแล้วตรงจุดนี้ ไม่ได้ตัดหญ้าใช่ไหมเราไม่ได้ตัดเลยนะครับ ก็อาศัยห่มฟางเอา นะครับ แต่ว่าการห่มฟางเนี่ยนะครับ ก็จะห่มประมาณ2ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ก็คือปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ฟางเก่าที่เรา คลุมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ย่อยสลายไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่ม ห่มฟางครั้งที่2นะครับ หลายคนอาจจะ บอกว่าเอ๊ะ เราห่มฟางหลายครั้งจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหมครับ เราก็คิดอย่างนี้ครับว่า เวลาที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับ ค่อยๆขยาย ค่อยๆขยับ ปลูกไปทีละโซนนะครับ อย่าไปปลูกเยอะนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับ การดูแลของเราก็จะไม่ทั่วถึงใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราก็ค่อยๆปลูกไปนะครับ โดยเฉพาะ คนที่ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยนะครับ เราก็อาศัยปลูก ช่วงที่เรามีเวลานะครับ แล้วก็มาทำไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ เช่น 3 เดือนนี้อาจจะได้จุดตรงนี้นะครับ อีก 3 เดือนหลังก็จะได้อีกจุดหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ นี่มาดูต้นไม้ของผมนะครับ ตอนนี้ 1 ปีกว่าดูต้นสักนะครับ น่าจะประมาณ 2 เมตรกว่าแล้วนะครับ นี่ มีกล้วยด้วย มีสะเดา สะเดาไม่ต้องพูดถึงครับ เป็นไม้โตเร็วนะครับ ก็ 2 เมตรกว่านะครับ ท่วมหัวผมแล้วนะครับ นี่ อยากให้ทุกท่านดูนะครับเดี๋ยวจะพาดูว่าไม้ระยะเวลา1 ปีเนี่ยนะครับเติบโตขนาดไหน นี่ต้นสักนะครับ ต้นสัก เนี่ยนะครับนี่กล้วย นะครับนี่กล้วย พ่อก็ตัดกล้วยไปแล้วนะครับ นี่ระยะการปลูกนะครับก็ จริงๆก็จะปลูกประมาณตรงนี้นะครับประมาณ4แถวนะครับ4แถว ถึง5แถวนะครับนะ5แถวก็เม็ดคูณเม็ดเลยนะครับจะสังเกตเห็นว่าผมปลูกเนี่ยระยะเม็ดคูณเม็ดนะครับ ไม้ที่ปลูกนะครับก็มี หลากหลายชนิดนะครับไม่ได้ปลูกชนิดเดียวกันนะครับมีกระถินเทพาเนี่ยนะครับเนี่ยกระถินเทพาจะโต แข่งกับไม้สักนะครับ โตมากนะครับ น่าจะสูงเป็นลำดับต้นๆนะครับ ส่วนลำดับที่2ก็จะเป็นยาง เป็นไม้สักครับโต สูงลำดับที่2ครับ ลำดับที่3เท่าที่สังเกตดูนะครับ น่าจะเป็น มะฮอกกานีนะครับแข่งขัน คู่มากับไม้พยุงนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นไม้ ยางนานะครับแล้วก็ไม้ชนิดอื่นๆนะครับโตเติบโตแข่งขันกันส่วนไม้ที่โตช้านะครับน่าจะเป็นไม้แดงนะฮะจุดตรงนี้นะครับแล้วก็ตะเคียนนะครับเนี่ยตะเคียน ก็ประมาณศอกหนึ่งได้นะครับ นี่นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านดูนะครับก็ สวยงามนะครับนี่มีความสวยงาม แต่ว่าเท่าที่สังเกตดูนะครับ ตรงนี้ไม่มีระบบน้ำนะครับเราใส่แค่ห่มฟางเอานะครับ ก็แล้วก็ใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ส่วนหญ้าเนี่ย ก็ไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีเลย นะครับเพราะว่าช่วงแรกๆเราได้ห่มฟางนะครับแล้วช่วงนี้เราก็ห่มฟางทับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้นไม้ก็เติบโตสวยงามนะครับ ก็คิดว่า ถ้าเราผ่าน ช่วงเดือน เมษา ไปได้นะครับแล้วเข้าสู่ช่วงพฤษภาเนี่ยนะครับได้น้ำฝนเนี่ยก็ต้นไม้จะเติบโตนะครับแล้วก็พุ่งสูงมากนะครับ นี่นะครับก็สวยงามครับ ก็สวยงาม นะครับก็อาศัยห่มฟางหนาๆเข้าไว้นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับว่า ใครที่เอาฟางมาห่มเนี่ยนะครับหรือมาคลุมดินนะครับต้องดูด้วยว่า ตรงจุดนั้นนะครับ มีความเสี่ยง ที่จะเกิดไฟไหม้หรือเปล่านะครับเพราะว่าฟางเนี่ยเป็นเชื้ออย่างดีเลยนะครับ นี่ โอเคครับ ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามช่อง Endoo Farm Rak เราด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสำหรับคนที่รักต้นไม้นะครับ แล้วก็ ปลูกต้นไม้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ เราจะได้ไป ร่วมกันปลูกต้นไม้ด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ